ไอ้หนุ่มเอาอะไรบ้างนะ
เอาเอ็นแก้ว
เอ็นแก้วปากหนามเอากี่บาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทปรุงเปรี้ยว เป็นไงเด้งดีป่ะไอ้หนุ่มเด้งดีป่ะ ของดีเลยแหละเอาตอนนี้เด็กน้อยเข้าร้านละ พัดของไอ้หนุ่มเอาส่วนไหนบ้างเอาเอ็นแก้วกับปากหนามไหมโอเคนี่ไอ้หนุ่มเอ็นแก้วเอ็นร้านพี่มันต้องแจม นี่ปากหนามชมพูอ่องตองมันต้องสวยและแดงชัดเจน เดี๋ยวพี่ทำให้กินรอสักครู่งบประมาณกี่ล้าน ยี่สิบห้าบาท ไอ้หนุ่มเอาอะไรบ้างนะ
เอาเอ็นแก้ว
เอ็นแก้วปากหนามเอากี่บาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเองได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ปากหนามนี่นะไอ้หนุ่ม แดงสวยแน่นอนชัดเจน ไอ้หนุ่มเช็คของพี่ก่อนได้ว่าของพี่แจ่มเปล่า ของพี่ดีเปล่าชิมฟรี บับ บอกกูด้วย
ร้อน
ร้อน <laughs> แล้วก็ไม่บอกมันเพิ่งขึ้นหม้อสรุปแล้วพองแล้วไม่อร่อย อร่อยของดีบอกไว้เลยนะให้เคี้ยวนะเว้ยอย่าดูด <laughs> อ่ะยี่สิบห้าบาทไอ้หนุ่มจัดไปแล้วเอ็นแก้วนี่ของดีข้อเดียว เด็ดจัดเลยแหละบอกไว้เลยชิมของดีของพี่ก่อน รอบนี้เองต้องเป่านะเพราะควันแม่งขึ้นเลย ปัก ปักเข้าไปอย่างนั้น เป็นไง ร้อนบอกให้เป่าเป็นอย่างนี้เลยนะเอ็นแก้ว ปักนี่ โอเครู้เรื่องปรุงยังไงดีน้ำต้มไปหนู
เปรี้ยว
เอาแค่ยี่สิบห้าบาทราคาเปิดบินแหกหมานร้านอื่นเขาไม่ทำกันขนาดนี้นะเนี่ยแถมแล้วด้วย อ่าสวัสดีปรุงน้ำเปรี้ยวให้หน่อยจ้า อ่าได้แล้วไอ้หนุ่ม ปรุง original สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นที่จะได้ ตะกี้เป็นไงบ้างรสชาติเปลือยจัดเลยไหม เปลือยเลยเหรอ โอเคเลยไหม โอ้โหมารถอะไรกันเนี่ย
มอไซค์ครับ
มามอเตอร์ไซค์มึงเอ้ยถุงนี่ว่อนแน่ โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหนุ่ม แพ็กเกจจิ้งก็จะประมาณนี้ร้านผู้การต้มแซ่บยี่สิบห้าบาทปรุงเปรี้ยว ทอนเจ็ดสิบห้าบาทไอ้หนุ่มขอบคุณมากกินให้อร่อยนะไอ้หนุ่ม แม่งเป็นไงเด้งดีป่ะไอ้หนุ่มเด้งดีป่ะ ของดีเลยแหละ บ๊ายบาย